รีวิว ดินสออมตะ เขียนได้โดยไม่ต้องเหลา เทียบเท่ากับดินสอปกติ หนึ่งร้อย แท่ง เขียนได้สูงสุด ห้าแสน คำ มันจะทำได้จริงๆหรอ เดี๋ยวพี่เป้จะมารีวิวใช้ให้ดู นี่นะครับคือดินสอที่เขียนได้โดยไม่ต้องเหลานะครับ พี่เป้เนี่ยไปซื้อใน Shopee มานะครับ คือเลื่อนผ่านแล้วไปเตะตานะครับ ว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะดินสอที่เขียนได้โดยที่ไม่ต้องเหลาอะให้ดูหัวดินสอเนี่ยเล็กแค่เนี่ยแต่เขาบอกว่าสามารถเขียนได้เทียบเท่ากับดินสอปกติเนี่ยหนึ่งร้อยแท่งเราหมุนข้างหน้าออกมา นี่ข้างในเขาจะมียางลบแถมมาให้ด้วยเห็นป่ะแล้วเราก็สามารถดูได้นะว่ายางลบเราใกล้หมดหรือยังมีปริมาณยางลบบอกอยู่เห็นนะเฮ้ยดีไซน์เขาโอเคอยู่นะดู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  แล้วเขายังเคลมว่าสามารถเขียนได้ถึงห้าแสนคำนะครับแต่ถ้าห้าจะให้พี่เป้เนี่ยมานั่งเขียนขนาดนั้นนะครับห้าแสนคำหรือว่าอะไรเงี้ยพี่เป้คง ไม่ต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นพอดีนะครับก็ วันนี้ก็เลยใช้วิธีการทดลองโดยที่ โดยที่เป้นะครับปริ้นรูปมาสองรูปนะครับรูปแรกก็คือรูปหัวใจนะครับ รูปสองก็คือรูป Apple โดยที่เป้เนี่ยจะเอาเจ้าดินสอที่เขียนโดยที่ไม่ต้องเหลาเนี่ยมาลองฝนมาลองระบายดูว่าถ้าเป้ฝนเจ้าสองรูปนี้ไปแล้วเนี่ยดินสอเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะไหมหรือว่ามันจะกุดไหมนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเลย โดยที่เป้นะครับจะใช้เจ้าแท่งสีแดงนะครับแท่งเดียวเนี่ยฝนทั้งสองรูปเลยนะครับจะได้ดูว่ามันจะเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่าว่าใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเหลานะครับแล้วจะดูว่ามันกุดหรือลดลงไปเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองกันเลย ลองฝนไปนิดนึงก็จะเห็นว่า สีของเขาเนี่ย ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะอ่า น่านี่นะครับ หัวยังแหลมเหมือนเดิมเลยเอาดิ เฮ้ยเจ๋งนะเจ๋งนะ เออเดี๋ยวมาอีกรูปนึงมันใช้ได้ทนจริงหรือเปล่าใช้แท่งเดิมไปเลยนะครับอ่าฝนต่อ นี่นะครับพี่เป้ฝนรูปใหญ่ๆนะครับไปครบแล้วนะครับสองรูปบอกเลยว่าแม่งโคตรเจ๋งโดยแท่งสีแดงนะครับพี่เป้นะครับใช้ฝนรูปใหญ่ๆไปสองรูปเลยนะครับส่วนแท่งสีเหลืองเนี่ยพี่เป้ไม่ได้ใช้ฝนอะไรจะให้จะให้เพื่อนๆดูว่าปริมาณมันแทบไม่ลดลงเลยเห็นไหม แท่งสีเหลืองกับแท่งสีแดงเนี่ยปริมาณเหลือแทบจะเท่ากันเลยนะครับและที่สำคัญคือพี่เป้ฝนไปสองรูปเนี่ยมันไม่กุดเลยนะครับดูมันยังแหลมเหมือนเดิมเลยแท่งสีแดงเห็นปะ ยังแหลมเหมือนเดิมรู้สึกว่ายิ่งฝนยิ่งแหลมด้วยซ้ำนะครับ จะบอกว่าโคตรเจ๋ง นี่นะครับ เราสามารถซื้อหัวมาเปลี่ยนได้ถ้าเราใช้ไปนานๆแล้วมันหมดนะครับ เราไม่ต้องซื้อเสียตังค์เยอะซื้อแท่งใหม่นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่ากว่าจะใช้หมดเนี่ย นานอาจจะใช้นานจนลืมอ่ะ จริงๆ เฮ้ย แล้วก็ยางลบที่เขาแถมมาให้ก็ลบดีนะ อันนี้ พี่เป้ลองลบรูปหัวใจดูเห็นไหมยางลบที่เขาแถมแถมมาในแท่งก็ก็ลบดีนะอ่าก็ถือว่าใช้ได้ลบดีนะครับ อะไรดีก็บอกดี อะไรไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะครับ ข้อเสียของเขาก็คือว่า ดินสอเขาไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับความเข้มเนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ เอช บี นะครับ ถามว่าเหมาะกับใคร อาจจะเหมาะกับ เด็กเล็กนะครับ เช่นเด็กอนุบาลหรือเด็กประถมต้นนะครับ ที่ยังใช้ดินสออยู่นะครับ ในการเขียนในการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับ อยากได้ดินสอไม่ต้องเหลาแบบนี้นะครับ แบบที่เป้เอามารีวิวเนี่ย เดี๋ยวพี่เป้นะครับ จะแปะพิกัดร้านค้านะครับ ที่เป้ไปซื้อมาให้นะครับ ที่ตรงรายละเอียดวิดีโอนะครับ แล้วก็ที่ใต้คอมเมนต์วิดีโอนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ คนไหนนะครับ อยากจะลองซื้อมาใช้หรืออาจอยากจะลองซื้อมาให้ลูกให้หลานใช้นะครับ ก็ไปตามตามกันได้นะครับ ที่ลิงก์ที่เป้แปะไว้ให้เลย ถ้าใครนะครับอยากให้ผมนะครับ เอาอะไรมารีวิวอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เป้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าพี่เป้จะเอาอะไรมารีวิวอีก คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย